ที่101นะฮะวัยรุ่นตีกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะฮะที่อำเภอโพนทองโอ้ชาวบ้านถูกลุกหลงหลายคนด้วยกันนะฮะตำรวจเข้าไประงับเหตุทุลักทุเลทีเดียวครับ
ตีกันมันบ่ดีเด้อ ตีกันมีแห้งกว่า
ขออนุญาตนะครับผมอย่าสาดน้ำขึ้นมาบนเวทีนะครับ เดี๋ยวโดนอุปกรณ์เสียหายนะครับ
เป็นไงโอ้โหตีกันยับตีกันนัวเลยนะนี่เป็นคลิปความวุ่นวายที่เกิดขึ้นแถวแถวหน้าเวทีคอนเสิร์ตงานสงกรานต์ถนนเข้าทิพย์บ้านโนนสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
เกิดขึ้นประมาณสัก2 ทุ่มเศษของเมื่อวานนี้โอ้โหกำลังสนุกเลยนะ2 ทุ่มอ่ะ
อืม
วัยรุ่น2กลุ่มที่กำลังดูคอนเสิร์ตแล้วก็เต้นกันอยู่หน้าเวทีหน้าห้านเวทีเนี่ย30 กว่าคน
ค่ะ
ก่อเหตุยกพวกตะลุมบอลชกต่อยกันท่ามกลางความแตกตื่นของคนที่อยู่ในงานโอ้แล้วก็อย่างที่โฆษกประกาศเลยบอกอย่าขว้างอะไรขึ้นมา เดี๋ยวมันจะเสียหายบนเวทีแล้วก็มันโดนคนอื่นด้วยขว้างปาขวดใส่กันเจ็บหลายคนด้วยกันฮะมีคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยโดนลูกหลงไปด้วยทั้งหมด7คน
อืม
ต่อมาตำรวจสายตรวจสภ.โพนทองพร้อมด้วยชุดเคลื่อนที่เร็วมาระงับเหตุฮะตำรวจก็ใช้ไม้ตะบองเนี่ยแหละเป็นอาวุธนะฮะกระบองเนี่ยแยกกลุ่มต่างๆออกมาที่ทะเลาะวิวาทออกจากกันแต่ว่าไม่วายฮะตำรวจมาไม่สนนี่ครับ
ไม่สนใจเลย
ไม่สนเลยทำร้ายเจ้าหน้าที่ไปด้วยจนกระทั่งสุดท้ายตำรวจเนี่ยโอ้จับกุมผู้ก่อเหตุได้3คนท่ามกลางเสียงโห่ร้องของคนที่อยู่ในงานโอ้ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักต่อไปนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ปล่อยปล่อยแล้วเขาไปห้ามอย่าเจ็บตัว
ไม้ตะบองมีเหรอวะจุด
ปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมันขากันก็มานี่ เราต้องหามปล่อยมันตีกันปล่อยมันตีกัน พอสายันพอพอสายันพอ
2 3นะครับ คันยักษ์มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ดูดิ
อื้อฮือ
ก่อเหตุกันตั้งหลายสิบจับกุมได้ 3คนเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นนะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมคนชัยโยโห่ร้องเพราะว่ามันจะได้สนุกกันต่อไง
ใช่
อืม
จากที่เขาจะมา
2 ทุ่มกว่าคนกำลังสนุกเลยอ่ะ
ใช
แบบว่าชมคอนเสิร์ตได้ร้องเพลงได้สนุกสนานกันเอ้าต้องมานั่งหลบอาวุธอีก
่
ถูกต้อง
เออ
เนาะเซ็งไปอย่างนั้นนะฮะขณะที่ล่าสุดเนี่ยหลังเกิดเหตุตำรวจก็อยู่ระหว่างเร่งล่าตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็สอบปากคำชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บไว้เป็นหลักฐานหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโพนทองนะส่วนใหญ่ก็มีแผลแตกฮะถูกของขว้างปาใส่กันตำรวจก็จะเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อประกอบสำนวนคดีต่อไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะแต่ก็งงใจเหมือนกันนะว่านอกจากจะ อุกอาจแบบคึกคะนองถึงขั้นตีกันแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ยังทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก
ไม่สนแล้วช่วงนั้นนะช่วงเวลานั้นมันชุลมุนอ่ะ
ชุลมุนน่ะหรือบางทีอาจจะเมาด้วยไงไม่รู้แล้วใครเป็นใครอ่ะ
ถูกต้อง
ค่ะยังไงวันนี้ 15 เมษายนเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายก็อยากให้เล่นน้ำสงกรานต์กันด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองรวมถึงไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วย
ครับ
ค่ะ
สงกรานต์ก็สนุกสนานเนาะอย่ามีเรื่องมีราวกันเลย
จะได้เป็นสงกรานต์ปลอดภัยมีความสุขกันนะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ค่ะ